เข้าป่าข้างในกันต่อนะจ้ะ ไปค่ะ ลุยป่าข้ามน้ำไปนำกันกับต้อด้วยจ้ะ ไปหาย่างไปนำกันกับต้อด้วยค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ เห็ดกะบ่หนาเนาะค่ะ เห็ดบ่หนา แต่กะพอได้ดูจ้ะ เห็ดดำหลายหลายจ้ะ แต่ว่าต้อบ่ได้เก็บเด้อจ้ะมื้อนี้ บ่แม่นว่ามื้อนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เก็บ เบิ่งค่ะ ต้อสิให้ดู ดูค่ะ ดูค่ะ เต็มอยู่ค่ะ เยอะมาก แต่ต้อบ่ได้เก็บค่ะ ไปกันต่อค่ะ มื้อนี้มาหาเห็ดเหลืองก่อนเนาะค่ะ มาหาเห็ดเหลืองกันไปเรื่อยๆ ก่อน ถ้าบ่ได้เห็ดเหลืองหลายก็จั่งสิเก็บเห็ดดำเนาะค่ะ นั่นจ้ะ สามีต้อเก็บอยู่พุ้นจ้ะ ต้อก็เก็บอยู่นี่ ไกลกันเกือบเติบอยู่ค่ะ ไกลกันเติบอยู่ นั่นจ้ะ ต้อขยายให้เบิ่งแล้วค่ะ ณ เวลานี้ต้อก็เดินผ่านเห็ดดำหลายๆ ต้ออยากเก็บคักๆ แต่เก็บบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องหาล่าเห็ดเหลืองก่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ หาล่าเห็ดเหลืองก่อน สามีต้อจามเชยเฟยอยู่ ลมมันแฮง เพิ่นบ่ใส่หมวก คนนี้หยังบ่มักใส่หมวก ต้อบอกว่าใส่หมวกแหน่ บ่มักหนหวยพะนะว่าแหม จริงๆ อะ มื้อนี้วันเกิดลูกชายเพิ่นดีจ้ะ วันเกิดมื้อวานนี้ ไอ้วันเกิดคนเล็ก มื้อนี้วันเกิดคนโต ว่าสิเก็บเห็ดแล้วก็สิได้ไปหาลูกเนาะค่ะ เข้าป่าจักหน่อยก่อน เข้าป่าหาค่าของขวัญให้เขาก่อนเนาะจ้ะ มันจั่งบ่ได้จุกในกระเป๋าเฮาแหม หน้าหนาวจั่งจุก หน้าหนาวกับหน้าใบไม้ร่วง เอ้ย ใบไม้ขึ้นเนาะค่ะ หน้าหนาวกับหน้าใบไม้ขึ้น เห็ดบ่ทันได้ออก เขาจั่งอันจุกเงินในกระเป๋า <laughs> เจ้าของ ตอนนี้ก็จุกเงินในป่าก่อน นี่มาจุกบับๆ อยู่นี่ค่ะ จุกบับๆ อยู่นี่ล่ะ ธรรมชาติปลูกไว้ให้เรา แล้วเราต้องมาทำเก็บเอา แต่เฮาลงทุนปลูกอยู่นำบ้าน เฮาก็จั่งลงทุนดอกนะจ๊ะพี่น้องขา ปลูกเห็ด บ้านเฮาก็เห็ดออกหลายหลาย เพิ่นก็เก็บขาย ได้เงินได้ทอง เป็นกอบเป็นกำคักๆ อยู่บ้านเฮาก็ได้จ้ะ เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดดิน เห็ดละโงกจั่งซี้ ซุมื้อนี้เห็ดละโงกเพิ่นก็ปลูกไว้นำป่านั่น สวนยางสวนหยังเนาะจ้ะ ตามที่เห็น เพิ่นเอาเสี้ยจั่งซี้ เอาหมู่แก่ๆ จั่งซี้ล่ะไปเหน็บไว้ค่ะ ตามบ้านเฮาเนาะ มันก็เกิดอยู่ แต่ว่าอยู่นี่บ่ต้องปลูกค่ะ บ่ต้องปลูกก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มีป่าธรรมชาติ ธรรมชาติจั่งซี้ล่ะมันปลูกเองค่ะ มันปลูกของเขาเอง ป่าใดที่เคยมีเห็ด เพิ่นตัดไปแล้ว 9 ปี 10 ปี คันปลูกป่าใหม่ มันก็ขึ้นมาอีกคือเก่าจ้ะ มันเป็นนำดินเนาะค่ะ บางหนึ่งแดดออกวินาทีหนึ่ง วันนี้มืดอีกแล้ว ดอกใดเอาได้เฮาก็สิเอาเนาะค่ะ เอาบ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึง เพราะว่าต้อก็สิไปเลือกอยู่บ้านอีกเทื่อนึงอยู่เนาะจ้า เป็นสไตล์ของคนเก็บเห็ดเด้อจ้า เก็บออกจากป่าไปก่อน สำหรับพวกคนที่เก็บเห็ดขายอีหลีเนาะค่ะ เก็บเห็ดขายจริงๆ นะคะ บ่แม่นว่าเก็บโชว์ เก็บทำคลิปซื่อๆ บ่แม่นเด้อจ้า ต้อนี่สิเก็บเห็ดขายเป็นอาชีพค่ะ บอกทุกคนไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า เพียงแต่ต้ออยากแบ่งความสุขให้ทุกคนดูว่าการเก็บเห็ดของต้อเป็นจั่งใด แล้วก็แต่ละปีแต่ละปีได้หลายบ่จั่งซี้นะจ้ะ ต้อก็อยากแบ่งความสุขให้ทุกคนเบิ่งค่ะ จริงๆ อันที่จริงนี่ก็เป็นอาชีพของการเก็บเห็ดขายมา 10 กว่าปีแล้วเนาะค่ะ ต้อก็เพิ่งเฮ็ดยูทูบได้ปีเดียว เฮ็ดให้คนเบิ่งค่ะ เฮ็ดให้ทุกคนดู ให้เอฟซีดูเนาะจ้ะ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้ต้อหน่อยเด้อจ้า เบิดหน้าเห็ดต้อก็สิหาแนวอื่นเฮ็ดให้ดู ก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะค่ะ ก็สิแบบบ้านๆ ธรรมดาบ้านนอกเฮานี่แหละค่ะ เมียฝรั่งบ้านนอกนี่แหละจ้ะ บ่มีหยังหลาย แค่ไปทำงานแล้วก็กลับมาบ้านอยู่กับครอบครัว ก็สิมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้า ก็คือช่วงหน้าเห็ดก็สิมีแต่เห็ดค่ะ เป็นขนอนเห็ดนะคะ ช่องเห็ดโดยตรง อุ้ย งามแท้ เอาก่อนจ้ะ โอ้ ต้อหล่าพาเพลินสิพาทุกคนเดินดงในป่าเด้อจ้า อึบอึบอึบ พุ่นอยู่ใต้ฮ่มไม้พุ่นจ้ะ ทางพุ่นเต็มอยู่จ้ะ มา มา นี่ก็หลายอยู่ พอได้เก็บอยู่นะจ้ะมื้อนี้เนาะ พอได้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่จ้ะ บ่หนาก็ได้อยู่ ก็ได้เก็บม่วนๆ อยู่จ้ะ นี่เพิ่นอยู่ใต้จังซี่เนาะ ขวด ขวด ขวดหา ขวดหาปันว่า นี่ล่ะจ้ะ เขาเอิ้นว่าขวดเงินขวดทอง ขวดขึ้นมา นี่ก็สลึงหนึ่งเนาะค่ะ นี่รวมกันก็เป็น 50 ตังค์ โอ้ย มันหลายอยู่เด้พี่น้องจ๋า พี่ อึบ นี่ พุ้นตายก็มี ทางพุ้นตายก็มี ทางพุ้นทันได้ไปเอา อ่ะ ตัดขาหม่องนี้ก่อนเนาะจ้ะ มีสลึงบรรจึงให้ครบบาท เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง เก็บนิดผสมหน่อย เก็บน้อยผสมหลาย คนเฮาขยันทำมาหากินกะบ่อึดบ่อยาก บ่มีหนี้บ่มีสินค่ะ รู้จักเพียงพอเนาะค่ะ อย่าไปแข่งกับใคร ถ้าแข่งกับคนอื่น เขามีกระเป๋าแบรนด์นอกแบรนด์เนม เขามีรถหรูขี่ ก็อยากไปเฮ็ดนำเขา มันก็มีแต่ความทุกข์เนาะค่ะ มีแต่ความอยาก แต่ความทุกข์ อยู่แค่พอเพียงสำหรับตัวเราอะค่ะ ต้อบ่ได้ว่าเด้อค่ะ บางคนก็ว่าต้อขี้ถี่ ต้อก็บ่ได้เครียดให้เพิ่นนะคะ บางครั้งต้อก็ว่า อ้าว กะคันบ่ขี้ถี่มันก็สิมีอยู่มีกินเด้อ เฮาบ่ไล่ เฮาบ่มีเงินสิไปใช้ฟุ่มเฟือยคือเพิ่นได้เนาะจ้ะ แต่ว่าการที่ว่าขี้ถี่ของต้อ บ่แม่นว่าขี้ถี่ขี้เหนียวเลยจ้ะ บ่แม่นเหนียวเลยเด้ค่ะ ต้อก็มีอยู่มีกิน ล้นปากล้นคอคือกันนะคะ เขาเรียกว่าคนฮู้จักใช้เนาะค่ะ พี่น้องขา คนฮู้จักใช้ แนวใดบ่จำเป็นเฮาก็บ่ใช้ล่ะค่ะ จั่งต้อก็บอกตรงๆนะคะว่า หนึ่ง แบรนด์น่ะ แบรนด์เนมน่ะ ทุกอย่างน่ะค่ะ ต้อบ่ฮู้จักดอกเนาะค่ะ ต้อบ่ฮู้จักอีหลี ต้อใช้บ่เป็น คันเอามาให้ต้อใช้ ต้อก็ใช้อยู่ แต่ว่าต้อบ่ฮู้จักของแท้ของปลอม <laughs> ต้อเบิ่งบ่ออกนะจ๊ะ ต้อเบิ่งบ่เป็น ของแท้ของปลอมต้อเบิ่งบ่เป็น ต้อก็ตลาดนัดอะดีที่สุด เหมาะสมสำหรับต้อเนาะค่ะ เหมาะมากสำหรับต้อ เพราะว่า แต่ขนาดอยู่สวีเดนแท้ๆ มาเป็นเมียฝรั่ง ต้อก็จั่งแล่นเข้าป่าหาเห็ดอยู่เนาะค่ะ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พาลำบากมา เฮาก็เลยถิ่มแบบนี้บ่ได้ ก็ว่าบ่ได้เนาะจ้ะ ส่วนลูกๆ เขาเคยอยู่ทางนี้แล้ว เขาก็เข้าป่าบ่ได้ล่ะค่ะ นี่ก็คือเหตุการณ์หรือว่าประสบการณ์ที่เฮาเคยมีมาจากน้อยจนใหญ่ คนเฮามันว่ากันบ่ได้เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เคยเข้าป่าเนาะจ้ะ มันอยู่ที่พ่อแม่เฮาพาลำบากมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ลำบากมาแบบใด ก็เปรียบเทียบได้กับลูกต้อนะคะ เขาก็มาใหญ่อยู่พี้ ลูกต้อก็มีสองคนนะคะ เอฟซีค่ะ ต้อมีลูกชายกับลูกสาวสองคน ใหญ่กันเบิดแล้วค่ะ ได้คนใหญ่กับผู้ชายก็ทำงานอยู่กับต้อนะจ๊ะ ส่วนผู้หญิงก็ไปทำงานอยู่อีกเมืองหนึ่ง ก็เอฟซีบางท่านเพิ่นก็บ่รู้เนาะ ถ้าเพิ่นเพิ่งมาใหม่เพิ่นก็บ่รู้เนาะจ้า ว่าต้อมีลูกจักคน มีลูกบ่ เพิ่นก็ถามมา ต้อก็สิเว้าให้ฟังเนาะจ้า ก็คือเพิ่นใหญ่กันเบิดทุกคนแล้วล่ะค่ะ บ่ได้ยากหยังดอก ก็สิยากแหน่แต่นำลูกสาวล่ะค่ะ เขาเป็นผู้หญิงค่ะ เขาเป็นผู้หญิงก็สิยากแหน่ แม่ พี่ เขาก็เอิ้นหาแม่หาพี่เรื่อยล่ะจ้ะ <laughs> ผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิง บ่พอใช้ดอกค่ะ เงินเดือนเขาอะ ส่วนสิถามว่าเข้าป่าบ่ บ่จ้า เฮาเลี้ยงเขามาอยู่นี่ เฮาเลี้ยงเขาอยู่พี้ เขามาใหญ่อยู่พี้ค่ะ ลูกสาวต้อก็มาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ 5 ขวบนะจ้ะ ลูกชายก็คือกัน 7-8 ขวบมาอยู่ ย้ายมาอยู่สวีเดนกันเนาะจ้ะ ก็ตอนนี้เขาก็ใหญ่กันเบิดแล้วค่ะ คิดดู ลูกชายต้อคนโตก็ 26 27 ปีแล้วนะคะ คนเล็กก็ 24 20 เอ้ย 21 22 ปีค่ะ คนเล็กค่ะ ปีนี้ก็จะพากันกลับเมืองไทยกัน ไปเยี่ยมเมืองไทยกันค่ะ ไปหายาย เพิ่นคิดฮอดยาย ลูกชายกับลูกสาวต้อเพิ่นคิดฮอดยายหลาย ไม่ได้ไปหายาย 5 ปีแล้วว่า คิดถึงเมืองไทย ปีใหม่ค่ะ ต้อจะกลับไปเยี่ยมบ้าน ที่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้กำลังหาเงิน ไปเที่ยวก่อนเนาะจ้ะ ได้แล้วล่ะค่ะ ตั๋วเครื่องบินนะ ตะกี้หาค่าตั๋ว แมงทาก แมงสนิเก้นมันก็กินเนาะค่ะ มันกิน เห็ดก็เลยแตก ช่วงนี้เขาก็กิน หากินเห็ดกินหยังเนาะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่โผล่ขึ้นดินบ่ได้ เขาก็หากินง่าย Idag inte mycket svamp. Nästan inget. เรากำลังลงเขา เขาลูกนี้เป็นลูกที่ ลูกนี้ลูกที่สองค่ะ กำลังลงเขาลูกที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลงไปมันสิมีอยู่ เห็ดอยู่ มันสิอยู่ไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ นี่เขาลูกที่สอง สาม สี่ มันจะมีสี่เขา ลูกเขาค่ะ แต่มื้อนี้เห็ดบ่หนานะจ้ะ บ่หนากะพอดีล่ะ จั่งบ่ได้แบกหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าแบกหลายเกินไปมันก็ล้าค่ะ ต่อค่ะ เห็นไหม มีเรื่อยๆ อยู่จั่งซี้จ้ะ มันบ่เป็นพืช แต่ว่าก็ได้เรื่อยๆ อยู่เนาะจ้ะ สิเป็นเห็ดที่แบบว่า นี่ ต้อพูดมากจักหน่อยเด้อค่ะ นี่ค่ะ มันสิมีสนิเก้นกินเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้มันสิหม่นขึ้นจากมอสบ่ได้ เพราะขึ้นจากมอสบ่ได้ พวกแมงสนิเก้น พวกหอยทากนะคะ เขาก็สิกินได้สบายๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ ธรรมดาเขาสิอยู่ใต้ๆ แล้วก็สิบ่ไต่ขึ้นถึงดอกได้เนาะค่ะ กับมันนั่น คลิปนี้ พวกคลิปวันนี้อาจจะเป็นพูดมากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าบ่เหนื่อย เห็ดบ่เป็นพืชจ้ะค่ะ บ่เหนื่อยก็เลยพูดมาก สิมีคลิปที่บ่พูดก็มีเลยนะคะ ถ้าคนไหนชอบไม่พูดก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ไม่พูดนะคะ ไม่พูดเลยค่ะ เงียบไปเลยค่ะ อย่างที่ว่าล่ะค่ะ คนเฮามันกะ เบิ่งแหน่ ต้องงัดขึ้นมา <laughs> มันอยู่ใต้ต้นยุ้งนะคะ ต้นดอกไม้ ดอกไม้หน้าหนาวค่ะ ที่ออกดอกสวยๆ พี่จ้ะ ต้องงัดขึ้นมาก่อนเนาะ ดูค่ะ บัดนี้มาตัดขาก่อนบัดเนี่ย ถ้าบ่เว้าหลายมันก็บ่ม่วน ต่อสังเกตเบิ่งคลิปที่ต่อบ่ค่อยเว้า บ่เว้าเลยจ้ะ มันเงียบเกินไป มันดูแบบว่าบ่ธรรมชาตินะจ๊ะ ไม่ธรรมชาติ ไม่มีคำบรรยาย บ่มีคำเว้า มันก็บ่ม่วนเนาะจ้ะ ถ้าชอบดู บ่อยากเว้า บ่อยากฟังเสียงเว้ากะปิดลำโพงก็ได้เด้อจ้า ต่อก็เคย ต่อก็เฮ็ดจั่งซี้ประจำเนาะค่ะ ต่อก็ส่วนมากต่อก็ คันบ่มักเสียงเว้า ต่อก็สิเบิ่งแต่ภาพของช่องอื่นๆ เนาะค่ะ ต่อก็สิเบิ่งของช่องอื่นนำคือกัน แบบว่ายามมื้อแลงซี้ค่ะ บ่ต้องการเสียงรบกวน แต่ว่าอยากเบิ่งภาพ ต่อก็สิเปิด แล้วปิดลำโพงไว้ แล้วต่อก็สิเบิ่งภาพก็มันดีม่วนดีคือกันนี่ล่ะค่ะ อยากฟังเสียงเพิ่นเว้าก็จั่งเปิดลำโพงขึ้นสักพัก คันรำคาญก็ปิดลำโพงตั๋วต่อยจั่งซั้นล่ะ <laughs> ก็เบิ่งกันไปเนาะจ้า คนไทยคือกัน ดูแลกันไป บ่ว่าอยู่หม่องใดหม่องใดก็ฮักกันได้เนาะจ้า รักกันดีกว่าซังกัน พี่น้องเอ๋ย ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ เด้ย คือข้าวเหนียว อยากเว้าผญาก็เว้าบ่เป็นเนาะจ้ะ เพิ่นว่าคือข้าวเหนียว อีข้าวเหนียวแหม แต่ว่าอย่าให้เพให้พังคือข้าวเหนียวถืกน้ำแหม เพิ่นว่าซี้นะ แต่ต่อก็คิดบ่ออกว่าเว้าจั่งใดเนาะ ต่อเว้าผญาบ่เป็นดอกจ้ะ เป็นแต่เต้นหางเคียงนั่นล่ะ กับเต้นหน้าฮ้าน โอ้ย สุดยอด มันอยู่ที่สายเลือดซะแล้ว อยู่ที่สายเลือด เห็นแล้ว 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 นี่เอ๋ย นี่ค่ะ บูเข้ามา อย่างสวยเลยค่ะ มันต่อสิพาบู พี่ ดอกใหญ่ๆ เต็มเลยจ้า บ่น่าบูเลย <laughs> งาสน งาสนเต็มมัน งาสนเต็มอันนั้น เต็มถังเลย <laughs> เพิ่นบูเข้ามา งาสนเต็มถังเลยจ้ะ ใบสน แทนที่สิได้งาม เบิ่งจ้ะ แทนที่สิได้งาม ดำปื้อๆ <laughs> สไตล์ของต้อก็คือไปทำความสะอาดที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ ต้อหล่าพาเพลิน ต้อหล่าเห็ดดับ ก็บ่ดับเด้อ มายามใดก็ได้ยามนั้นอยู่เด้อ ป่าเก่า เก็บป่าเก่ามาเนี่ย 10 กว่าปีอะ ก็บ่มีคนอื่นมาเก็บนำนี่ เฮ้ย ยังเอาม่วนคักจ้ะ บ่ดับจักเทื่อ ธรรมชาติปลูกไว้ให้ เอฟซีเจ้าขา ต้อก็สิเอาเห็ดตั้งไว้นี่เนาะค่ะ ถังหนึ่งเนาะค่ะ เต็มถังใดต้อก็สิย้ายไว้เรื่อยๆ นำสายทางเนาะค่ะ ย้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็สิเก็บเข้าไปในเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะค่ะ แล้วเวลาออกก็จั่งสิมาหิ้วเอาเนาะจ้า ไปกันต่อค่ะ